คน
นะ
อ้าวจับฉลากแล้ว
จับฉลากครับ
อาจารย์กำลังเริ่มจับฉลาก
หนึ่ง
คุยได้
เบอร์
13ครับ
13ได้พระพิฆเนศ
13
พระพิฆเนศพระพิฆเนศ
เนศ
สามพระพิฆเนศ
อันที่สอง
ในสองพระราหูครั้งที่เก้า
เอ้า เบอร์อะไร
เบอร์24ครับ
24
ได้ราหูครั้งที่เก้า
24พระราหูครั้งที่เก้า
อ้าว
ของอาจารย์ อ้าวอีกอันเอา
อ้าว
เบอร์
ไปไหนอันนั้นเลย
12ครับ
12
ได้พระประธานยศบารมี
พระประธานยศบารมี
เนื้อนวะ
ของเสียจอยนวะจบหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับผู้โชคดีทุกท่านครับ
อ้าว
สามท่านคุณท่านไหนหนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งนะครับสอง
สอง
ครับ
สาม
ครับ
วันก่อนครับที่อยู่เชียงใหม่ครับก็มาพร้อม